สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ มาพบมาเจอกับเพ่นอีกแล้วค่ะ นี่ตอนบ่ายเนาะค่ะบ่าย 2แล้วค่ะ เพ่นด่วนด่วนค่ะ เพ่นก็ได้แนวทางฮานอยของปู่ 40 มาแล้วค่ะ FC มื้อนี้ได้มาแล้วค่ะเนาะสองมื้อแล้วที่เพ่นบ่ได้ลงคลิปแนวทางฮานอยของปู่ 40 เนาะสองมื้อแล้วค่ะมื้อนี้ได้มาแล้วค่ะ FC ได้ทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะมาฝากมาตอน FC ให้เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ เพราะว่าสองมื้อแล้วเนาะที่เฮาบ่ได้แนวทางฮานอยของปู่ 40 ค่ะ ค่ะ เป็นจังไหนนะคะ ทุกคนที่รอคอยของปู่ 40 เนาะค่ะมื้อนี้ก็จะได้แล้วเนาะดีใจแห้งค่ะ ที่ได้แนวทางของปู่มานะคะ ก่อนอื่นจะเข้าไปเบิ่งแนวทางของปู่ 40 เนาะค่ะ เพ่นก็ขอกราบนมัสการปู่ 40 แล้วก็กราบขอบพระคุณปู่ 40 หลาย ๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางฮานอย แล้วก็แนวทางรัฐลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนาที่เอามาลงทางช่องน้องคำแพง channel ให้ FC ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ ขอขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะปู่เนาะค่ะค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจนะคะ จะบูชาพญาเล็บคุดเนาะค่ะ ของปู่ 40 เป็นผู้ปลุกเสกเองเนาะค่ะ ก็บูชามาได้ผ่านพี่ประหัตเนาะหรือว่าจะผ่านเพนก็ได้ เพนก็จะเอาเบอร์ขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเนาะค่ะ บูชาพญาเล็บคุด ปู่ 40 เป็นผู้ปลุกเสกเองกับมือเลยเนาะค่ะ ส่วนสรรพคุณของพญาเล็บคุดเนาะก็จะนำบันดาลเกี่ยวโชคเกี่ยวลาภเนาะค่ะป้องกันอหยังเพ่นก็เว้าบ่เป็นเนาะเพ่นเว้าบ่ถูกก็เข้าไปเบิ่งคลิปพี่ประหัตเนาะเพราะว่าพี่ประหัตจะอธิบายให้ FC ทั้งช่องได้ฮู้กันแล้วเนาะค่ะ ว่าสรรพคุณมันมีอีหยังแน่เนาะเพ่นก็บ่ค่อยเก่งด้านนี้เนาะก็แค่ว่าช่วย อยากให้ FC ทั้งช่องฮู้นำกันเนาะอยากให้ FC ทั้งช่องได้ของดีๆ ไปไว้กับโตเนาะค่ะ ก็เลยมาแจ้งให้ FC ทั้งช่องฮู้นำกันเด้อค่ะคำแพงทำอะไรคะลูก หนูจะใส่รองเท้าไปไหนหือจื้อจะไปไหนจื้อ <laughs> จื้อจื้อคำแพงยังไปยังมาอยู่ค่ะ ดื้อค่ะกา ถ้า FC ผู้ใดเนาะเข้ามาแล้ว มักคลิปนี้ชอบคลิปนี้เนาะ ผู้ใดมักคลิปปู่ซี มักแนวทางของปู่ 40 เนาะค่ะ ก็ให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเด้อค่ะ แล้วเพ็ญก็จะพยายามขอแนวทางจากปู่ 40 มาฝากมาต้อน FC ให้ได้ทุกมื้อเนาะค่ะ ค่ะ มื้อใดบ่ได้อีหลีก็ขอโทษขออภัยนำ FC นะคะ ค่ะ เพราะว่าแนวทางของปู่ 40 น่ะ เข้าเกือบทุกวันเนาะ ก็หลุดบ้างเข้าบ้างเนาะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ค่ะ เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ FC เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอยขึ้นให้ก่อนเด้อค่ะ จะขึ้นหน้าจอคือเก่าเนาะ ขึ้นให้อยู่ที่หน้าจอคือเก่าค่ะ ก็คือเอาแนวทางฮานอยไปก่อนเนาะ แล้วก็จะต่อด้วยลาวพัฒนาค่ะ นี่ค่ะ ล่าสามนอยวันนี้ของปู่ 40 นะคะ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 เนาะ ก็ท่านปู่ 40 ให้มาวิ่งรูด 1 กับ 2 นะคะ ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 1 กับ 2 เนาะ จับคู่สองตัวก็มี 12 14 17 19 ค่ะ แล้วก็ 15 16 แล้วก็ 25 26 เด้อค่ะ FC ทั้งช่องค่ะ นี่ค่ะ ล่าสามนอยเนาะ ของปู่ 40 เด้อค่ะ วิ่งรูด 1 กับ 2 เนาะ แล้วก็จับคู่สองตัวก็มี 12 14 17 แล้วก็ 19 เนาะ 15 16 25 26 ค่ะ FC ค่ะ ตัวเน้นของปู่ก็มี 15 แล้วก็ 25 เนาะค่ะ มีแปดคู่คือเก่าเนาะค่ะ ปู่ให้มาแต่ละงวดแต่ละเทื่อก็แปดคู่เนาะ มื้อนี้ก็แปดคู่คือเก่าค่ะ ฮานอยวันนี้ค่ะ เอาไปเฮงๆ รวยๆ กันเลยค่ะ มื้อนี้เนาะ ได้ฮานอยไปแล้วเนาะค่ะ ก็มาเบิ่งลาวพัฒนากันต่อเนาะ ของปู่ 40 วันนั้นปู่ให้มาเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ของปู่ 40 ค่ะ ท่านให้มาเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 เนาะ ปู่ให้มาวิ่งรูด 8 กับ 9 เด้อค่ะ อันลาวพัฒนาวันนี้เนาะ 8 กับ 9 ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 5 วันที่ 15 เนาะ ให้มาวิ่งรูด 8 กับ 9 บนล่างเนาะค่ะ บนล่างค่ะ FC กะจับคู่สองตัวก็มี 28 38 แล้วก็ 48 มี 78 เนาะ แล้วก็ 93 94 ค่ะ ตัวเน้นของเพิ่นก็มี 93 แล้วก็ 94 ค่ะ FC มีสองคู่เท่านั้น ตัววิ่งตัวรูดของปู่อาจจะเด่นที่ 9 เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าเด่นตัวใดเนาะ แต่เพิ่นว่าเห็นเพิ่นวงกลม เพิ่นอันขีดเส้นใต้ทั้งอันล่างนี่ตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นของปู่เนาะค่ะ 93 94 ค่ะ ฉะนั้นตัววิ่งตัวรูดของปู่ก็จะเป็น 9 นะคะเด้อค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ วิ่งรูด 8 กับ 9 เนาะ ลาวพัฒนาวันนี้บนล่าง จับคู่สองตัวก็มี 28 38 48 78 แล้วก็ 98 เนาะค่ะ 94 ค่ะ ตัวเด่นของเพิ่นก็จะมี 93 แล้วก็ 94 ค่ะ นี่ค่ะ ดีใจหลายเนาะค่ะ มื้อนี้ที่ได้แนวทางของปู่ 40 มาฝากมาต้อน FC เนาะค่ะ เพราะว่า FC ทั้งช่องรอคอยของปู่ 40 ทุกทุกมื้อเนาะ มื้อใดก็ขอปู่ 40 แน่ค่ะเนาะ เพราะว่าปู่ 40 ท่านก็ติดกิจเนาะ ติดกิจนิมนต์ไปงานขาวดำเนาะ 2-3 วันติดแล้วเนาะ ก็ไม่มีเวลาเฮ็ดเอาแนวทางหามาฝากให้ FC ทั้งช่องเนาะค่ะ ก็มื้อนี้ได้มาแล้วก็ขอให้ FC ทั้งช่องทุกๆ คนเด้อค่ะ เฮงๆ รวยๆ กันไป ไปด้วยกันเลยเนาะ ทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะ ให้ทุกๆ คนจงมีแต่โชคแต่ลาภเด้อค่ะเนาะ ขอบารมีของปู่ 40 เนาะ ช่วยให้ FC ของช่องน้องคำแพง Channel ทุกๆ คน ถูกฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาด้วยเถิดเนาะค่ะ สาธุ ขอเพิ่งบุญบารมีของปู่เนาะค่ะ ของปู่ 40 เนาะค่ะ ให้ FC ทางช่องทุกๆ คนถูกกันยกช่องเลยเด้อเนาะ ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ สุดท้ายแล้วเนาะค่ะ เพ็ญก็ขอขอบพระคุณ FC ทั้งช่องนะคะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องคำแพง Channel ให้แม่เพ็ญแล้วก็น้องคำแพงทุกทุกวันเนาะค่ะ ฝากช่องน้อยๆ ไว้กับ FC ทางช่องด้วยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาดูแล้วก็ให้กำลังใจเพ็ญด้วยเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดจะสั่งตำไทยตำลาวตำเวียดนามก็อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ลิงก์ใต้คลิปบ้านหมวยรวยทรัพย์ 88 นะคะ รับฝากบริการสั่งตำไทยตำลาวได้ทุกๆ เมื่อนะคะ ขอให้ทุกคนเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเนาะ เพราะว่าเพ็ญก็ใช้บริการอยู่ค่ะ บริการดีมากค่ะ แล้วก็ไว้ใจได้เชื่อใจได้เนาะค่ะ เอาเพ่นกะบ่มีหยังหลายแล้วกะจะมีคำอวยพรวันสุดท้ายให้ FC อีกเนาะค่ะ ขอให้ FC ทั้งช่องทุกคน สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ ให้ทุกๆคนไปทางใดมาทางใดก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คลิปนี้เพ่นก็ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ